ที่นี่แปดเจ็ดบุญเลิศคาร์เซ็นเตอร์
สวัสดีครับ ผม เอ แปดเจ็ด ขายรถเป็นน้ำหรือดนตรีไปพร้อมครับเมื่อนี้มีเรื่องเล่าดีๆ มานำเสนอจะเป็นหนังรอชมครับก่อนอื่นฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะครับโฮแซวเรคคอร์ดศิลปินรถบ้านมือสองครับสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆสิบ่ได้พลาดรถดีๆนะครับเนาะสำหรับเบอร์โทรติดต่อผมแปะไว้ข้างล่างนะครับสามารถ add ไลน์จากเบอร์โทรได้ครับผม มื้อนี้ผมสิพา ไปในรูปแบบของ แปดเจ็ด Test Drive นะครับสำหรับการทดสอบขับจริงบนถนนจริงกับ Suzuki อ่า Swift หนึ่งจุดสองห้า จี แอล ปี สองพันสิบสามคันนี้สีแดงสวยๆ สดๆ แบบนี้นะครับ อ่ารถคันนี้ผมได้รีวิวไว้แล้วนะครับ ตัวตนของเพิ่นเดี๋ยวผมจะเอาคลิปรีวิวมาแปะไว้ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิพา ทดสอบขับจริงจาก สี่สิบ กิโลเมตรนะครับ มาบนถนนจริงว่าเพิ่นสิ อ่าการขับเคลื่อนเพิ่นไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์อ่าเครื่องยนต์ ระบบเกียร์ ช่วงล่างอ่ารวมถึงแอร์ สิเป็นจังไดนะครับสิเย็นขนาดใดเครื่องเสียงสิ ดัง ดีวะสิอ่าการขับเคลื่อน การขับซ่าขับเร็วของสินะครับเดี๋ยวสิพาทดสอบทุกระบบแล้วครับรวมถึงอุปกรณ์ภายนอกภายในเพิ่นว่าใส่ได้ทุกตัวบ่นะครับ เพื่อที่ผู้ใดที่อยู่ไกลอยู่ต่างจังหวัดอาจสิบ่ได้มาเบิ่งรถตัวจริงนะครับก็สามารถเบิ่งคลิปนี้เพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ ว่ารถคันนี้พ่อสิเอาไปใส่ไปใช้บ่นะครับสำหรับราคาคันนี้ผมเปิดไปอ่า ห้าแสนหกหมื่นแปดพันนะครับแสนหกหมื่นแปดพันเท่านั้นนะเดี๋ยวพาออกไปทดสอบขับกันครับผม ตอนนี้ก็อยู่ในรถแล้วนะครับ ผมได้อยู่ในรถแล้วเดี๋ยวสิเปิดสวิตช์ on ลองเบิ่งการเปิดสวิตช์ on ก็แค่กดตรงนี้นะครับโดยบ่ต้องเหยียบเบรกนะครับ กดสองเทีย อ่า นี่ รถยังบ่ติดเครื่องนะครับ แต่ว่าไฟสถานะต่างๆก็สิโชว์กันว่า ทุกอย่างมีครบนะครับบ่ว่าสิเป็นไฟ อ่า เครื่องยนต์ไฟแอร์แบ็ก เอ บี เอส ทุกอย่างมีอะครับอืมก็คือว่าทุกอย่างครบนะครับเนาะเดี๋ยวเวลาเราสตาร์ทเครื่องมันก็สิไล่ดับลงไปเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องครับก็แค่เหยียบเบรกแล้วกดอีกทีนึงครับผมอ่า ตอนนี้เครื่องติดแล้วนะครับ ไฟทุกอย่างก็ ดับลงแล้ว เหลือแค่ไฟเข็มขัดนิรภัยครับเบรกมือยังบ่ได้เอาลงนะครับเนาะ อ่าเดี๋ยวตอนดอกรถเดี๋ยวสิคาดเข็มขัดกับสิดับลงไป โดยทั่วไป Suzuki Swift กับประมาณรถอ่า ที่เฮาคุ้นชินกันนั่นแหละบ่มีหยังหลาย ปัดน้ำฝนอยู่ฝั่งซ้าย สวิตช์ยกเลี้ยวอยู่ฝั่งขวา สวิตช์ทุกอย่างในการปรับกระจกจะอยู่ด้านขวานะครับอืมอยู่ด้านขวาแล้วก็ ตรงนี้วิทยุ เป็นของเดิมโรงงานครับเป็นเส้นเล่นแผ่นได้นะครับเล่น ดี วี ดี ได้เล่น ซี ดี ได้ก็ถือว่าโอเคครับการที่สมบูรณ์ อ่า เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Bluetooth Bluetooth ก็น่าจะได้ ยู เอส บี ได้นะครับ ยู เอส บี ได้ครับผม แล้วก็ตัวนี้สิเป็นอ่า เซ็นเซอร์ถอยนะครับซึ่งติดติดตั้งมาใหม่อ่าเวลาถอยก็จะขึ้นอยู่นี่อ่าอยู่ตรงนี้นะครับสำหรับผู้ใดที่ อยากไออาจจะว่าคุ้นชินปานใดกับรถคันใหม่ก็เซ็นเซอร์ถอยนี่ก็ซอยได้ ระบบเกียร์เป็นเกียร์ธรรมอ่าเกียร์ออโต้ธรรมดาครับเกียร์ ซี วี ที ได้ตัวนี้ ก็ใส่งานธรรมดาว่ายังไรก็มี D กับ L แค่นั้นแล้วก็มีปุ่มปุ่ม speed ตรงนี้นะครับเวลาเรากดก็สิเฮ็ดให้อัตราเร่งรถดีขึ้นก็ประมาณนี้ครับงานบ่มีหยัง น้องสิพาทดสอบขับลองเบิ่งครับเริ่มจากการอ่าเริ่มต้นจากการขับช้าๆลองเบิ่งที่เกียร์ D นะครับเนาะ ตอนนี้มันสิเตือนเพราะว่าผมบ่ได้คาดเข็มขัดเดี๋ยวคาดเข็มขัดจะน้อย คาดเข็มขัด กุญแจเป็นกุญแจคีย์เลสครับว่างไว้ใน ในตัวรถจุดใดก็ได้ก็สิเฮ็ดให้รถแล่นได้ปกติ อ่าอันนี้กด S ไว้ แต่สัญลักษณ์ขึ้น S นี่ก็คือสิเป็นการกด speed นะครับเดี๋ยวผมกดออกที่อยู่ข้างเกียร์นี่แหละเป็นการขับธรรมดาปกติ อ่าแอร์เปิดไปกลางก็รู้สึกว่าเย็นตัวถึง อ่า นี่ครับกดคันเร่งเข้าไปช้าๆสิ การเปลี่ยนเกียร์เพิ่นสินิ่มมากนะครับเพราะว่าเพิ่นเป็นอ่า ซี วี ที เกียร์ ซี วี ที เนี่ยการเปลี่ยนเพิ่นสิค่อนข้างที่พอที่สิเฮ็ดให้เราแทบบ่รู้สึกตัวว่ารถเปลี่ยนเกียร์นะครับนี่ครับเลื่อนๆนิ่งๆแบบนี้แหละครับ อ่าสังเกตยังไงเลื่อนๆนิ่งๆแบบนี้โอเคครับสำหรับอ่า Suzuki Swift นะครับเนาะเดี๋ยวสิพาแล่นกับถนนใหญ่แล้วก็สิพาแล่นกับถนนภูเขาลองเบิ่งครับเดี๋ยวติดตามกันครับผม เดี๋ยวผมจะพาเบิ่งเกียร์เพิ่นนะครับเนาะเกียร์ Swift ก็วิ่งอย่างซับซ้อนครับมี D กับ L แค่นั้น D คือแล่นปกติ L ก็คือเกียร์ low สำหรับทางอ่า ลาดชันนี่ครับพอดึงมา L รถมันก็สิหน่วงความเร็วลงมา สำหรับเวลาเราสิลงทางลาดชันลงห่างลงอย่างสินะครับใส่เกียร์ L ผมว่าปลอดภัยที่สุดละอ่ารถมันสิล็อกความเร็วไว้เฮา แอร์เย็นปกตินะครับตอนนี้วิทยุเครื่องเสียง ตอนนี้ผมเปิดเป็นแผ่นอยู่ เปิดแผ่นอยู่นะครับดังปกติครับเสียงดี อ่า อ่าสำหรับคนที่มักแผ่นเสียงก็โอเคเลย เดี๋ยวปรับไปเกียร์ D ปกติ ปุ่ม speed กดตรงนี้นะครับที่ผมบอกเบื้องต้นแล้วพอกด speed อัตราเร่งคือ คันเร่งสิเร็วขึ้นนะครับว่าง่ายๆคันเร่งสิเร็วขึ้น เฮ็ดให้อัตราเร่งดีขึ้นนะครับสำหรับปุ่ม S เนาะ ถ้าเราบ่ใส่ก็แค่กดยกเลิกแค่นั้นนะครับ ใส่ประมาณนี้ครับสำหรับเกียร์ Swift ตอนนี้ผมก็ได้แวะที่ปตทท่าพระนะครับขาเข้าขอนแก่นตอนนี้แล่นไปแล้ววันยี่สิบกิโลครับทุกอย่างกับปกติเครื่องนิ่งๆเรียบๆอยู่คือเก่าแอร์เย็นช่วงลงช่วงล่างผมก็ได้ทดสอบแล้วเดี๋ยวขากลับไปถึงเต็นท์กันสิสรุปกันอีกเที่ยนึงนะครับเนาะ ตอนนี้ก็สิแวะเติมน้ำมันจักน้อยแล้วก็สิขากลับสิพาทำความเร็วล่องเบิ้งแล้วก็ไปทดสอบกับถนนที่เป็นลูกระนาดหรือว่าถนนที่มีการแตกก่อนเสียของผิวถนนล่องเบิ้งว่าช่วงล่างมันสิเป็นจังไหนนะครับเนาะเดี๋ยวพาเดินทางกลับกันครับผม เดี๋ยวผมสิพาทำความเร็วลองเบิ้งนะครับเนาะสำหรับ Swift เดี๋ยวแบบบ่ต้องกดปุ่ม speed นะ นี่ครับกดกระแทกคันเร่งเข้าไปก็ถือว่าโอเคครับนี่เกียร์เปลี่ยน smooth smooth แบบนี้เลย ความเร็วแปดสิบแป๊บเดียวนะครับนี่คือแปดสิบโดยที่ผมกดคันเร่งค้างไปเลย เก้าสิบร้อยเกียร์มันชิดนะครับเกียร์มันชิดเกียร์ในการเปลี่ยนเกียร์ เอา แทบจะไม่รู้สึกครับแล้วก็ช่วงล่างดีนะครับนี่ว่าน่ากลัวเร่งแซงปกติครับผม สามารถโยกแซงได้แบบสบายๆครับ อ่าช่วงล่างดีบ่น่ากลัวเลยตอนนี้ความเร็วอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบนะครับ หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบครับสบายสบายเข้าโค้งสบายสบายครับช่วงล่างบ่โยนโต บ่น่ากลัวถือว่าเฮ็ดได้ดีครับผมสำหรับ Suzuki Swift คันนี้ครับ ครับถนนช่วงนี้ก็สิอ่าผิวจราจรบ่ค่อยดีปานใดแตกนะครับนี่มีคลื่นของ ถนนผมสิลองแล่นลองเบิ่งนะครับแบบการหยอดเอาๆอ่าก็ถือว่าบ่มีเสียงหยังเลยนะครับสำหรับโช้คก็โอเคเลย ถือว่าบ่มีปัญหาหยังกับการใช้งานแบบนี้ เสียงก็ค่อนข้างหน่อยแล้วนะครับหน่อยเลยนี่แล้วลองขึ้นลงระนาด นี่ครับบ่มีเสียง รบกวนจน อ่าน่ารำคาญนะครับกับปกติของรถเก๋งทั่วไปแต่ว่าโช้คก็โอเคเลยครับให้ตัวได้ดี ตามสไตล์ของรถเก๋งนะครับก็ถือว่า สอบผ่านครับสำหรับช่วงล่าง Suzuki Swift คันนี้ครับผม ตอนนี้ก็ได้กลับมาถึงร้านแล้วนะครับสำหรับการทดสอบขับ Suzuki Swift สีแดงแรงฤทธิ์คันนี้อ่าทุกอย่างปกตินะครับเรื่องเครื่องยนต์ความร้อนยังปกติครับ แล่นนิ่งๆแบบนี้ละขับมาแล้วสี่สิบกิโลยังนิ่งๆเครื่องยังเดินเรียบๆนะครับระบบเกียร์ในการขับช้าๆการเปลี่ยนเกียร์เรียบลื่นครับ การขับเร็วๆบ่มีสะดุดเลยในการเปลี่ยนเกียร์โดยผมได้ขับแบบกระแทกคันเร่งลงไปตลอดก็ถือว่าเกียร์บ่สะดุดเลยนะครับเปลี่ยนลื่นๆเลยอ่าระบบช่วงล่างการแล่นช้าๆกับบ่มีปัญหาครับ ยิ่งถนนเรียบบ่มีเสียงเลยครับถือว่าเฮ็ดได้ดีแล้วก็การทำความเร็วแล่นเร็วๆร้อยสิบ ร้อยยี่สิบบ่ค่อนนะครับบ่โย่นโตเกาะถนนได้ดีนะครับแสดงว่าช่วงล่างเพิ่นก็โอเค แอร์ตอนนี้ก็ยังเย็นปกติวิทยุก็แนะนำการใส่ไปแล้วทุกอย่างก็ถือว่าโอเคครับสำหรับ Suzuki Swift คันนี้นะครับก็ดีผมเปิดราคาไว้แสน อ่าแสนหกหมื่นแปดพันครับเดี๋ยวคลิปรีวิวตัวเต็มเพิ่นผมเสียแปะไว้ข้างล่างนะครับสำหรับผู้ใดหารถอีโคคาร์สวยๆเดิมๆไปใส่ผมว่าคันนี้เหมาะเลยครับอ่าวันนี้ก็ขอบคุณที่เขามาชมครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันครับสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆสิบ่ได้พลาดรถดีๆนะครับสำหรับโฮเซลเรคคอร์ดศิลปินรถบ้านมือสองครับร้านเฮ้าแปดเจ็ดบุลเลอร์คาร์เซ็นเตอร์ตั้งอยู่บ้านตรงกลางตำบลบ้านต้นอำเภอพระยืนจังหวัดขอนแก่นนะครับ search ได้ จี พี เอส ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณหลายๆที่เขามาชมรักษาสุขภาพด้วยสวัสดีครับผม
ที่นี่แปดเจ็ดบุญเลิศคาร์เซ็นเตอร์